ต้องการขายด่วนครับ ไม่ผ่านนายหน้าเจ้าของขายเองครับ สวนยาง แล้วก็สวนปาล์มครับ เนื้อที่กว่า 77 ไร่เศษนะครับ ยางพร้อมตัด ปาล์มพร้อมตัดลูกไปขายครับ นี่คือ ฝั่งนี้จะเป็น สวนปาล์มครับ สวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มสามสิบไร่ สระน้ำแล้วก็พื้นที่ว่างอยู่ประมาณเจ็ดไร่ครับนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา เก้า ล้านบาทต่อรองได้นะครับ ราคา เก้า ล้านบาทต่อรองได้ สนใจติดต่อ บ่าวสถาพรครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด แปด ห้า หก หก นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด แปด ห้า หก หก นะครับนะครับ